ครับสวัสดีครับ พบกับนักล่าเจียงฮายครับ นี่ผมกับปลามาโละมาหาเหมือนเดิมครับ โละใส่หนู นี่ใส่บ่วงครับ คนตังเลาะตัวคะน้านะครับ รอบนี่ผมจะใส่บ่วงหมดเลย ข้างหลัง นี่เห็นครับ ตัง ห้างบ่วงเผื่อ <laughs> ตัวใหญ่ครับมันแน่ นี่ครับ นี่ขุยอยู่นี่ครับขุยอยู่ตรงเนี้ย ผมใส่บ่วงไว้นี่ เนี่ยหอยควัด เห็นมัดนะครับหอยควัดนี่ เหนียวแอดแลดมัดนะครับ โอ้โหขี้มันครับ เนี่ย แต่นี่ขี้เก่าผมป้าขี้ใหม่ด้วยเนี่ยครับโมงขี้มันเนาะ เหมือนแน่นอนครับ โมงขี้ใหญ่ บ่ได้ตัว <laughs> แต่ว่าเหมือนกันเนาะนะครับ ไปเต่านิ้วก้อยกันแล้ว นะครับผมใส่บ่วงไว้ แต่ว่าผม ปะอันขี้ใหญ่แล้วใส่กับมันบ่กิน วันนี้ลองเอาบ่วงใส่บ่ครับ ปะขี้ใหญ่ เห็นมั้ยนะครับคุย กองตีตีนะครับ ขี้มันครับเนาะ เนาะ เนี่ย เอาบ่วงใส่พอครับ ใส่แหวดเนี่ย สุดปิดอะครับ แล้วกับเดี๋ยวเอาใส่ตรงไหนปลามันเป็นปลาครับตรงไหน เดี๋ยวเอากับใส่ตรงไหนครับ โอเคครับเดี๋ยวผมใส่ กับใส่อย่างครับเนาะถ้าป้าขวยงามนี่ผมทายพอครับ ครับวันนี้ ใส่ใกล้ๆที่พักเลยครับ ผมจะพักนี่ ลุงไปกับมาอันเนี่ยกลุ่มทานครับแล้วก็รถไมคโครคุดลายเนี่ยครับ <laughs> แต่เสียงมันดังกันนั่นนะผมหัวเปิดจะคุด ถึงเมื่อคืนก็ ถ้าคุดถึงเมื่อคืนผมก็ไทย มันได้ใจแล้วก็ไทยจะปิกกัน นี่ครับรถไมคโครคุดลายเนี่ย ลุงมันกลุ่มทานลายนี่ ผมใส่เนี่ยครับ มันงามลำไปครับว่าจะว่าจะใส่ไกลๆหน่อยแต่ หอยมันงามลำไปครับนี่ เนี่ย ใส่ชุดพิษตำเนี่ยครับนี่นะ ปกติเลี้ยงงัวนี่ด้วยครับนี่ งัวก็มี เลี้ยงงัว รถแมคโคร ลุงเป็นกลุ่มทานเนี่ย โอ้โหมันจะออกก่อนอะ โอเคครับรุ่นด้วยกันเดี๋ยวผมใส่ไปกัมใส่ตำเนี่ย ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้รุ่นหลายอย่างกันนะครับ รุ่นงัวจะย่ำก่อนงัวเป็นร้อยครับอยู่นี่ แล้วแหมยังฝนครับ มืดมาครับเนาะ ว้าผมมาบัลลอดพวกนี้คืนนี้ ฝนนะครับ งัวนี่ก็อยู่ไรนี่ครับผมมันจะย่ำเขาก่อนเนาะ แต่ตังบนน่ะวัดปัญหาใหญ่ขนาด ดำกิ๊กครับเดี๋ยวนี้สามโมงปลายนะนี่นะ มืดอยู่ มันตั้งกันงามเนี่ย ไม้ก็งามเนี่ยครับ ตึกลากก็จะมาซ้ำมันผูกเอาถ้าไปได้วันนี้นะ เนี่ยผมใส่บวงไว้นี่ครับ ครับ เดี๋ยวใส่ไปสุดปิดปะเนาะ โอเคครับ ครับท่านผู้ชมครับโอ้หูนี่นะเอองามไม่งามบอดครับเนี่ย ผมชอบขนาดที่นะ หูงามขนาดเลยครับ ติดปัญหานะผมว่าให้ได้เตี้ยวแปลงรอบครับ ล่ะ <laughs> หมายเดียวใส่ตะกี้ <laughs> เมียงัวโตมานะครับ เป็นยังครับกระเดียวไหลแปลงกำก็ได้ นี่ครับตกนกก็มาตัวนี้นะ ผมใส่เนี่ย <laughs> ปุ๋ยงามกันนะครับผมว่าที่เขามาใส่กับไทยจะงัวนะครับ งัวมันโตเนาะ เป็นยังครับ เดี๋ยวผมแปลงกำก็ได้จำมันได้ เดี๋ยวไหลแปลงกำครับ ปุ๋ยมันงามได้แต่นี่นะ ปัญหาอย่างเดียวละปุ่นกลัวนะงัวนะ โอ้ฝนตกครับ เนาะ ผมว่ามันรอดอะคืนนี้นะ นี่ที่ที่พักอยู่ฮะนะครับ ถ้ามันตกนักก็ให้อย่ากลับก่อนแล้วก็อำเภอมาเจ้าก็ให้อย่ามากำครับ โมงงามขนาดเลย <laughs> มันตัวแปลงงามกำครับ งัวมาหันโอเคครับผมใส่กำ ครับ ผมก็เดินใส่มาเรื่อยๆครับ มาเปาะปลาหูนี่ครับเอองามขนาดเลยเนี่ย แต่จะขุดไม่ขนาดแล้วครับเนี่ยต้องคุยเอา หัวงัวจะย่ำนะครับงัวอยู่หิมเนี่ย รุ่นครับถ้างัวมันย่ำก็ไทยจะ หนูย่ำนะ <laughs> สองอย่างนะ <laughs> ถ้างัวมากินกับหนูกินนะครับ <laughs> มีสองอย่างครับรุ่นเลย เนี่ย พอหน้าละ <laughs> เนี่ยครับผมก็ท้ายพอตึกหลังเนี่ยเนาะการใส่ เบิ้ลเมื่อคืนถ้าฝนตกก็ ใจอยู่ครับ ก็ว่าจะอยู่ห้างนี่หรือว่าจะกลับบ้านก็ยังไม่รู้แต่ครับเดี๋ยวพอผมกำก่อน โอเคครับเดี๋ยวผมใส่กำแล้วก็ป้ากันทำเบิ้ลเมื่อคืนกับผมเป็นเจ้าครับ ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะปาไปใจหนูรอบแรกครับ ป่ะว่าจะอยู่ดึกๆหน่อยวะ หนาวขนาดครับ ลมขนาดเลย กำไรว่าจะอยู่ห้างกันอยู่บ่ได้ครับเย็น ลมปัดขนาดขนาดเต่าทานอยู่นี่นะ เฮ้ยเย็นขนาดเลยครับ ผมก็เอารถเครื่องนี่ มันบังไว้ บังลมไว้ครับก็อยู่เนี่ยอยู่โมงเนี่ย โอ้โหจะได้ตั๋วกันเนอะมันเจ้าครับประมาณทุ่มปลายเนี่ย ไปใจกันแล้วครับบ่ไหวครับหนาว เนี่ยโมงผมอยู่ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันว่าจะได้ตั๋วกันเนาะ ไปแล้วครับ ครับ โซนบ่วงมาได้เลย มาได้เลยครับโซนบ่วง พอกลับแล้วครับจะได้ เอออยู่ยังเก่า เจ้าลำแต้มหูครับนี่ ตายละ มันหนาวครับผมเลยมาใจน่ะ หนาวขนาดลมขนาดเลยครับ ถ้าปันหนาวนี่อยู่เห็นเหมือนเนี่ยครับ มันก็อยู่ยังเก่าฮะ บ่วงหรือเจ้ามันได้เลย นี่ก็อยู่ยังเก่านี่หน้าหูหน่อยนี่นะ เออตายละจะฟ้าวเหรอกะ รอใจนี่ มันมีตีอยู่ครับมันเย็นขนาดเลยวันนี้ลมโซ่โซ่เลยครับ สักตัวเตอ เนี่ยปีอยู่นาเนี่ย ฟ้าวมากะ ยังเก่า อะไรนี่เนาะ นี่ก็อยู่ยังเก่าครับ นี่ก็หน้าหูเหมือนกันนะ โอ้ เออดำคุมมุมครับ โอ้นึกว่าจะบอกออกหูมันมันมันเออใส่งี้เลยครับ ป๊าดโถ ออกเจ้าครับนี่ทุ่มปลาย <laughs> มันมันมันครับ ปัดโถนึกว่าจะไม่ได้แล้วหู นี่ครับ โอเคครับได้แต้มก็ดีละโอ้ นักตะกึกเหมือนกันนะครับนี่นะ โอเคครับเดี๋ยวผม เก็บแล้วก็แปลง แปลงไว้ใหม่กัมเนาะ ครับ ที่ได้ใส่งามมาตัว กลางตรงครับนี่ ปลาตึบหน่อย ไปจะได้ไปจะได้ เออนาหูอยู่ยังเก่า สองลำมาดีแล้วครับ ซ้ำหมายเป็นนั้นนี่นะ หมายเก่าเป็นนะครับ หมายเก่าเป็นเต็มนี่เลย นี่หลัง โอ้ ใส่ไงครับ ป๊าดโถโอ้พอลำได้เลือด ป๊าดโถใส่ไงเลยครับ โล บังๆมาหน่อยเลือด อ๋อติดตะกี้นะครับ ปัดใส่งามเลยครับใส่ใหญ่ๆเลยโอเคครับเดี๋ยวผมเก็บกำ ครับ ได้มาสองแต้มใหญ่ๆเลยครับ พอหลังใกล้ๆตีพักครับ เดี๋ยวหลังสุดท้ายละ ปุ๊บนะครับ ก็หมานอยู่ครับ คืนนี้ อีกา ตัวใหญ่อีกาหม่อนอยู่ครับ หนูน้อยบอกคุยเลยเหรอ กระหนูใหญ่ครับ หลังสุดท้ายครับนี่ หิมที่พักผมเลย หิมรถเครื่องผมมันอะ จะได้ก่อ อ๋อบัลลั่นครับอยู่กันเก่า สองลำกับบดีเนาะ โอเคครับก็ได้ประมาณเนี้ยเดี๋ยวผมจะลบผลงานก็พอติดรถเนาะ ครับก็สรุปผลงานคืนนี้ครับ ใจเจ้าครับแต่ก็ได้อยู่ สองแต้มยิงๆเลยครับตก ตกแขนเลยครับ พัดใส่งามๆเลยครับ เนี่ยสองแต้ม ผมก็นึกว่าบ่ได้แล้วฮะอัน มันเจ้าเนาะ มันหนาวครับลมโซ่โซ่เลยครับผมอยู่นี่นะ เนี่ยโมงที่ผมอยู่อยู่อัน เอารถเครื่องบังไว้ครับ บังลมไว้ใส่เสื้อยาว สองผืน ใส่เสื้อสามผืนนะครับ ก็ยังหนาวอยู่ โอเคครับก็ได้ประมาณนี้เนาะผมเป็นเจ้าไปรุ่นด้วยกันกำว่าจะได้แต้มเพิ่มก็ ครับพากันผมเป็นเจ้าครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีตอนเจ้าเจ้าครับ เจ้านี่หนาวเย็นขนาดเลยครับอุณหภูมิสิบเอ็ดองศา ขี่รถมา มือแข็งหมด ก็ยังมืดอยู่นะครับ อืม เย็นขนาดเลยครับคืนแล้วก็เย็น อุณหภูมิสิบเอ็ดองศาครับเจ้านี่ แต่บนดอยเห็นจะได้มั่วครับ ครับแต่คืนแล้วมันได้มาสองตัวครับ เจ้านี่ปางมาใจกลับเนาะเก็บกลับเหมือนเดิม ครับไปลุ้นด้วยกัน หนาวขนาดเย็นขนาดเลยครับ ไกลที่พัก <coughs> จะได้จะได้ ลั่นเหรอ คุยอยู่ไรนี่แต่ ว่าคุยงามๆนี่นะ คุยงามๆนี่นะ ที่แหละเหรอ อันอย่างโมโหนะติดอ่ะ นี่มันลัง นี่กับบอลลั่นฮะ เออ นี่ผมเก็บกำเนาะถ้ามันได้ตัวอย่างก็จะท้ายพร้อมครับครับ ครับท่านผู้ชมครับ เจ้านี้ได้ไปได้บ่ฮอนเนอะ สิบปลายแล้วครับบ่วงเก็บมัดบ่ได้สักตัว ครับเก็บมาสิบ สิบห้าสิบหกหลังแล้วครับ ยังไม่ได้สักตัวเลยครับ เป็นรุ่นเนี่ยครับในป่านี่ ได้ก่อนอ่ะ นักเขียนเนอะ หลังแรกในป่าเนี่ย โอ้ห้อยแหลกไอ้แหลก ขยุนขยุน ขยุนขยุนเออได้อยู่ครับ ติดอยู่ติดอยู่ พัดจะติดหน่อยเดียวมั้งนี่ ติดอย่างมันนี่ โอ้ใส่งามๆครับติดตีนน้อยเดียวครับโอ้เดี๋ยวผมเก็บกำ เก็บกำครับ เดี๋ยวมันจะรุดติดตีนน้อยเดียวนะ ครับเก็บมาเรียบร้อยครับ หนึ่งแต้มใหญ่ๆเลยครับ งามๆเลย น้ำขลึงตึงครับ ครับนักตึกกึก ข้ามสองหลังนี่นี่นิ่มหลัง โอเคครับพอ ลั่นโอ้ น้องอุ้ม วัดโต อีกาโน่จะได้แล้วโหมาตายแต่ตะกันนี่เออตายละโอ้ โห ใส่เงี้ยขนาดเลยครับนี่ เออนี่ต้องมาซ้ำครับ มันเป็นเน้นกลางตรงนักล่ำครับมันได้เน้นตอนนี้ ฮะบุตรจะมาซ้ำตำนิ่มสักรอบฮะ คือเริ่มแต่ว่ามันเป็นเน้นทั้งปุ่นทั้งปุ่นก็ได้เหมือนกันนะ แต่ได้แต่คืนแล้วครับไม่เจ้านี่มันได้ดอก ใส่งามๆเลยครับ มันมันมันนึกว่าจะได้ ตัวแล้วฮะ นี่ น้ำขลึงตึง ไอ้นี่มันหลังใส่น้อยเดียวนะในนี่นะ ใส่สามหลังนะเออหนึ่ง สอง สามสี่หลังใส่สี่หลังนะ ก็นึกว่ามันจะมีนะกะ นี่บันลั่นครับนี่ ดีแล้วครับได้ตัว ตัวใหญ่ๆอีกเขาถ่ายอยู่ ได้ตัวใหญ่ดีเหลือได้ตัวน้อยหลายครับได้ตัวใหญ่ตัวสองตัวดีเหลือได้ตัวน้อยหลายตัวน้อยมัน คั่วกันยากด้วยครับ นี่ตัวใหญ่อีกา คืออยู่ครับนี่ อื้อ มันมันมัน ต้องมาซ้ำครับบึดถ้าอย่ามาซ้ำ ต่ำในป่าเนี่ย โละซ้ำตำในนี่ดีกว่า ปุ่นงัวมันคุยด้วยครับ แล้วคนก็ใส่หลายตัวกันเหมือนกันเนาะไอ้เถอะ แต่บวงบัดออก มีผลงานนะครับบวง บ่วงได้สักหลัง หนูใส่ไงโอเคครับเดี๋ยวผมเก็บแล้วเดี๋ยวไปใจแหมเรือแหมลายหลังอยู่ครับ ครับโซนนี่เออคุยงามๆหูงามๆว่าเข้าครับ ผมว่าหูงามๆอย่างเนี้ย มาเข้าหรอ ปุ่นไปได้ โมงนั่นตะกี้นะครับแม่เจ้านะโชเจ้านี่นะ หนูน้อยกับเมียแต่หนูใหญ่มันบัดติดเลยครับมันมีเลย มีแต่มันบัดติดครับ น่าต้องเอาบวงมาซ้ำหรือว่าจะได้มั้ง รุ่นหลังสุดท้ายแล้วครับนี่ หลังสุดท้ายหลังสุดท้ายหลังสุดท้ายเออหลังสุดท้ายกับบลัน มาไกล แต่ก็ยังโอเคอยู่ครับมันตัวใหญ่เนาะ ถ้าตัวน้อย หลายๆตัว ถ้าได้ตัวใหญ่ตัวสองตัวนั่นก็โอเคอยู่ครับ คุ้มอยู่ มาไก่เนาะ การน้ำหมกน้ำมัน ครับก็ได้ประมาณเนี้ยเดี๋ยวก็ไปสรุปผลงานด้วยกันครับ ก็เอาสองตัวนั้นสรุปตัวปุ่นครับ โอเคครับ ครับกลับมาสรุปผลงานครับ มาเจ้านี่ได้สองแต้มครับ แต่คืนได้สองแต้ม ก็โอเคครับหมายนี่ หนูน้อยบ่มีเลยครับบ่ติดกับเลยครับหนูน้อยนี่นะ หนูต้องขาวหนูขาหนูน้อยนะมีเลย มีกับหนูหนูจุกครับ เป็นหนูจุกไส้ใหญ่เลยครับไส้งามหน่อยนี่นะไส้ใหญ่ครับ ไส้เกินกิโลป่ะเนาะ ตัวนี้ป่ะเนาะ เกินกิโลเกินกิโลปลายป่ะเนาะ มันได้ไส้จะอีงาม เหมาะครับ ถ้าได้หนูน้อยเนี่ยมัน จะพองกับควรยากเนาะ ถั่วมันน้อย ถ้าได้หนูจะเอี้ยเหมาะครับงาม คนก็นิยมตัว ถ้าจะไปขายก็ได้ กินกระล้ำครับ หนูน้อยมันมาใครท่าจะได้นะ โอเคครับก็ได้ประมาณนี้เนาะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องนักล่าเจียงไฮ้ ผมจะพาไปหาอยู่หากินอย่างตั้งใดเนาะ สำหรับนักล่าเจียงไฮ้วันนี้ขอสวัสดีครับ